ก็อาจจะมีสักวันที่ฝัน ที่มันเป็นวัน
มีอะไรเหรอตาพัดทำไมมาหาแม่ถึงที่นี่ล่ะ
ผมอยากถามแม่หน่อยนะครับ ตอนอยู่พังงาน่ะ แม่ทำอะไรฟ้าใสเขาหรือเปล่า
ทำไม นี่แกไปรู้อะไรมา
มีคนบอกผมนะครับว่าที่พังงา แม่ไปกลั่นแกล้งครอบครัวเขา ทำให้เขาต้องย้ายหนีไป ผมอยากรู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่า
ไร้สาระน่ะหน้าพวกมันแม่ยังไม่อยากจะมองเลยแม่จะไปยุ่งกับมันทำไม นี่แกไปรู้อะไรมา หรือว่า แกไปเจอพวกมันมาเหรอ
เปล่าครับ
แล้วแกรู้จักใคร นี่อย่าโกหกแม่นะพัด
ผมรู้จักคนอื่นนะครับแม่ไม่อยากรู้เลยได้ไหม ถ้าเรื่องไม่จริงก็แล้วไปเลยครับ
เดี๋ยว แล้วไอ้คนที่คาบข่าวมาบอกแกเนี่ย มันบอกแกหรือเปล่าว่าพวกนางฟ้าใสมันย้ายไปอยู่ที่ไหนอะ
ไม่ได้บอกครับ
นี่พัด ไปถามมันให้แม่หน่อยได้ไหม ว่าพวกนางฟ้าใสนี่มันย้ายไปอยู่ที่ไหนอะ
แม่ไม่ชอบพวกเขา แล้วจะรู้ไปทำไมครับ อยากเจอพวกเขางั้นเหรอ
ไม่ใช่แม่ก็แค่อยากคุยให้เข้าใจจะได้ไม่มีข่าวลือบ้าๆบอๆอะไรแบบนี้ไง นะพัดนะ ถ้าพัดรู้หรือว่าพัดเจอนางฟ้าใสอะ พัดบอกแม่ด้วยนะลูกนะ นะ
ลม
ครับ
เสร็จยังคันนี้
เสร็จแล้วครับพี่
เออดีถ้างั้นไปดูรถให้พี่หน่อย ลูกค้ารถเสียในซอยนะตามไม่อยู่นี่นะ แล้วก็นี่บิน
ได้ครับ
ออกไปเลยนะ
ครับ
ช่างหรือเปล่าคะ สายลม
คุณนุช ครับ
เสียใจด้วยนะเรื่องพ่อของนายอ่ะ แล้วตอนนี้ครอบครัวนายพักอยู่ที่ไหนหรอ
อยู่วัดเทียนถวายแถวปากเกร็ดนะฮะ
อย่างเงี้ยครอบครัวนายคงลำบากมากสินะ
ก็ไม่ลำบากเท่าไหร่หรอก ขอให้แม่ผมสบายใจ ผมก็ดีใจแล้วครับ
เออพูดถึงแม่นายอ่ะแม่ฉันกับลุงเอกเขาอยากเจอแม่นาย
เจอแม่ผม เจอทำไม
คือ บังเอิญฉันน่ะไปเห็นรูปป้าดาวภรรยาของลุงเอกอ่ะในกระเป๋าสตางค์ของลุงเอก หน้าป้าดาวนะหน้าเหมือนแม่นายมากเลยอ่ะ
อะไรนะ คุณบอกว่า แม่ผมหน้าเหมือนเมียลุงคุณ แล้วมันยังไง
เออ คือ แม่ฉันเขาสงสัยน่ะ ว่าแม่นายกับป้าดาวจะเป็นคนคนเดียวกัน เดี๋ยวก่อนสิสายลม นายจะไปไหนอะ สายลม นี่นายโกรธฉันเหรอ
ก็อยู่ดีๆคุณมาหาว่าแม่ผมเป็นเมียคนอื่น ใช่ผมคิดยังไง
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าแม่ฉันเขาแค่สงสัย แม่นายอ่ะหน้าเหมือนป้าดาวมากเลยนะ ถ้าจับแม่นายมาใส่เสื้อผ้าสวยๆแล้วบอกว่าแม่นายเป็นป้าดาวอ่ะ ฉันต้องเชื่อแน่ๆ
แต่เมียคุณเอกลินจมน้ำตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ฉันรู้แต่ว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้แม่ฉันกับลุงเอกเขาสงสัยอ่ะ เขาก็เลยอยากเจอแม่นาย ให้ฉันพาแม่นายไปหาลุงเอกได้ไหม
เพื่ออะไร เพื่อพิสูจน์ว่าแม่ผมเป็นเมียคนอื่นที่ไม่ใช่พ่อผมอย่างนั้นเหรอ ถ้าผมยอมคุณผมก็บ้าแหละ
สายลม
พอเดี๋ยวคุณนุช ถ้าอยากจะคบกันเป็นเพื่อนต่อไปนะ ผมขอร้อง อย่าพูดเรื่องนี้อีก แล้วก็อย่าไปบอกใครด้วยว่าผมอยู่ที่ไหน แม่ผมเจอเรื่องร้ายๆมามากพอแล้วนะ ผมไม่อยากให้ท่านต้องยุ่งยากใจอีก ผมขอร้องเถอะนะ
ป๋าต้องพาแม่ไป หาคุณเอกริน ให้ได้นะลูก
พ่อจะพาแม่ไปหาคุณเอกลิน เขารู้ว่าแม่หน้าเหมือนเมียคุณเอกลินงั้นเหรอ หรือว่า แม่เคยเป็นเมียคุณเอกลินจริงๆ เป็นไปไม่ได้ ถ้าแม่เคยเป็นเมียคุณเอกริน จะมาอยู่กับพ่อทำไม
ลม มายืนทำอะไรตรงนี้อ่ะ มีอะไรหรือเปล่า
พี่ฟ้า พี่ว่า เป็นไปได้ไหมที่คนเราเกิดมาจะหน้าเหมือนกัน
ก็อาจจะเป็นไปได้นะ ทำไมเหรอ
วันนี้ฉันเจอคุณนุช เขาบอกว่า แม่เรา หน้าเหมือนคุณดุจดาวเมียคุณเอกลินอย่างกับเป็นคนคนเดียวกัน เขาว่า แม่เราอาจจะเคยเป็นเมียคุณเอกลินมาก่อน
บ้า เป็นไปไม่ได้หรอก นี่ เราอยู่กับแม่ตั้งแต่เด็กๆนะจำความได้แม่ก็อยู่กับพ่อแล้ว แล้วแม่ก็รักพ่อจะตาย แม่จะไปเป็นเมียคนอื่นได้ยังไง
ตอนแรกฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ ฉันยังติดใจตรงที่ว่า
เลิกคิดเรื่องไร้สาระได้แล้วลม
ทำไม
ไปนอนซะ แล้วก็อย่าไปเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังล่ะ ถ้าแม่ได้ยินเข้าอ่ะโกรธตายเลย ไปนอนซะ
แล้วทำไมพ่อถึงให้เราพาแม่ไปหาคุณเอกลิน ทำยังไงนะ ถึงจะรู้ว่าเมียคุณเอกลินหน้าตาเป็นยังไง